กลับมาช่วงนี้นะครับเราจะเริ่มต้นด้วยสุดยอดงานยิ่งใหญ่ของคนในวงการเพลงครับกับ Seed Award ครั้งที่ เก้า ครับ
ส่วนใครจะได้รับรางวัลอะไรบ้างนะคะ เราสรุปมาให้ชมกันแล้วค่ะ
Big Boss คลื่น Seed เก้าสิบเจ็ดจุดห้า เอฟ เอ็ม ตุ้ยธีรพัฒน์ปูพรมแดงต้อนรับกองทัพนักร้องที่ไม่แบ่งค่ายแบ่งสังกัด สู่งานประกาศผลรางวัลทางดนตรีสุดยิ่งใหญ่ Seed Awards ครั้งที่ เก้า โดยปีนี้มอบ สิบเอ็ด รางวัลเป็นกำลังใจให้กับคนทำเพลง ซึ่งปีนี้นักร้องสาวสีลูกกวาดเคที่เพอร์รี่ก็คว้ารางวัลศิลปินต่างประเทศยอดนิยมสุด Seed ส่วนเก้าสาว Girls' Generation คว้ารางวัลศิลปินเอเชียนยอดนิยมสุด Seed ไปครอง ขณะที่เพลงภูมิแพ้กรุงเทพของร็อกรุ่นใหญ่ป้านครินทร์ที่ดึงลูกทุ่งสาวตั๊กแตนชลดามาร่วมแจม ก็ฮิตติดลมบนจนคนร้องตามได้ทั้งประเทศ ก็คว้ารางวัลเพลงยอดนิยมสุด Seed ส่วนสาวพันช์วรการและหนุ่มสแตมอภิวัตก็ซิวรางวัลศิลปินชายหญิงยอดเยี่ยมไปไว้ในอ้อมกอดได้สำเร็จค่ะ
เอามาเป็นเป็นคำมั่นสัญญาแล้วกันว่าเฮ้ยมีคนรอฟังนะ มีคนให้รางวัลมีคนให้เกียรติเราเราต้องให้เกียรติเขา
ขอบคุณทั้งแฟนแฟนเพลงแล้วก็แฟนละครด้วยค่ะ ที่ช่วยกันโหวตค่ะ
ส่วนรางวัล Seed Hall of Fame ปีนี้ตกเป็นของสี่หนุ่มร็อกรุ่นเก่าหินเหล็กไฟ ขณะที่รุ่นเล็กอย่างโปเตโต้ขึ้นโชว์เพลงแต่ละครั้งก็ไม่เคยทำให้แฟนๆต้องผิดหวัง โดดขึ้นเวทีรับรางวัลศิลปินโชว์ยอดเยี่ยมไปครอง เช่นเดียวกับวงร็อกบอดี้สแลมที่ขึ้นรับรางวัลศิลปินคู่และกลุ่มยอดเยี่ยมค่ะ แต่นักร้องนำบอดี้สแลมอย่างหนุ่มตุลก็ยิ้มร่ากับรางวัลได้ไม่นาน เพราะเจ้าตัวต้องบ่หัวเสียหลังโดนหมอดูชื่อดังกริด confirm ฝ่าดวงรักกับแฟนสาวก้อยรัชวินที่ทำนายว่าหากไม่แต่งงานภายในปีนี้มีเกณฑ์ต้องเลิกรา จนนักร้องหนุ่มคาเดฟต้องตอบกลับทันควันให้หมอดูคนดังได้สะอึกกันค่ะ
ผมไม่เชื่อ อย่าไปฟังหมอดูเลยเยอะเลยเอาชีวิตหมอดูให้รอดก่อนเถอะ ไม่รู้ผมไม่รู้ใครนะแต่ว่าบางทีแบบเราเราเราไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ไงมันก็ฟังหูไว้หูมันก็ฟังเตือนได้แต่ว่า ถ้าเอาความความคิดของเขาเอาสิ่งที่เขาคาดเดามาแล้วทำให้เราเครียดอ่ะผมไม่เห็นด้วยเลยอ่ะ มันทำลายบั่นทอนเราโดยไปเสียสตังค์ให้เขาอีกเงี้ย แล้วก็เขามาว่าเราแล้วเราก็มาหน่อยที่บ้านอะไรเงี้ย มันมัน ตรรกะมันไม่ใช่อ่ะ
ไม่รู้ว่าหมอดูคนดังฟังลีลาสวนกลับสไตล์ร็อกแล้วยังจะกล้า confirm ดวงความรักของตุ่นก้อยอีกหรือเปล่านะคะ
ต่อเนื่องกันเลยดีกว่า